ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ รายการดีๆมีสาระนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ทางเลือกนะครับ ในช่วงแรกนี้นะครับ ผมก็มีพิธีกรรับเชิญนะครับ คุณหมอจักริดภูมิสวัสดิ์นะครับ ประธานมูลนิธิเพื่อพัฒนาการแพทย์ทางเลือกแห่งประเทศไทยนะครับ โดย ท่านจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของว่าแพทย์ทางเลือกคืออะไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ ในในสังคมปัจจุบันนะครับ แล้วก็ หลายๆคนก็สงสัยว่าใช่ไม่ใช่นะฮะ เชื่อได้ถือได้หรือเปล่านะครับ ทางมูลนิธิเราเลยจัดตั้งขึ้นมานะฮะ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อที่เอาความรู้เนี่ยมาเผยแพร่ ก็ยินดีนะครับที่รายการอันนี้ได้เอา ความรู้เรื่องแพทย์ทางเลือกเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนได้มีโอกาสได้รับทราบรวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยแพทย์ทางเลือกเนี่ยในความหมายของเราเนี่ยมันหมายถึงศาสตร์อะไรก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่การแพทย์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ แต่บทบาทของมูลนิธิก็พยายามจะคัดเลือกกลั่นกรองนะฮะในสิ่งซึ่งคิดว่ามีเนื้อหาทางวิชาการมีทฤษฎีซึ่งพอจะฟังได้รับได้พูดง่ายๆคือว่า ไม่ไปหลอกลวงประชาชนทำให้เข้าใจผิดหรือไขว้เขวไปในประเด็นการรักษาโรคต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันจะเห็นได้ว่าหลายๆคนจะพูดว่าทางเลือกทางเลือกทางเลือกอยู่เรื่อยเลยแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ทราบว่าเป็นของจริงหรือของแท้ประการใดนะครับเพราะฉะนั้นทางทางรายการของเรานะฮะรวมทั้งมูลนิธิเนี่ยก็พยายามที่จะคัดสรรเรื่องเหล่านี้เข้ามาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังครับ ผมนายแพทย์จักริดภูมิสวัสดิ์นะครับประธานมูลนิธิเพื่อพัฒนาการแพทย์ทางเลือก
ค่ะ
พร้อมกับพิธีกรวันนี้
ค่ะ นุชนาถ พลายด้วงแจ๊ดค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็จะคุยกันในหัวข้อแพทย์ทางเลือกเช่นเคยนะครับก็มีแขกรับเชิญมาท่านหนึ่งนะครับขอเชิญแขกรับเชิญแจ้แนะนำนี่คือใครเอ่ย
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณบรรณรักษ์นะคะธีระมงคล เป็นผู้อำนวยการสถาบันดิสปายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คือจริงๆแล้วในเรื่องแพทย์ทางเลือกมันมีหลายหลาย สาขามากนะครับแล้วก็
ค่ะ
สาขาที่เราเคยคุยกันไว้นะครับแล้วได้รับอนุมัติอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
จากกระทรวงสาธารณสุขความจริง เอ่อ เรื่องไคโรแพรกติกเนี่ยนะครับได้มีการยื่นขออนุมัติในการ อะไรเขาเรียกว่าประกอบโรคศิลป์เนี่ย
โรคศิลป์ค่ะ
มากว่าสิบหกปี กว่าสิบหกปีนานมาก
ใช่ค่ะ
ยื่นมาตอนแรกเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่เนื่องจากว่าการยื่นเนี่ยอาจจะตอนนั้นกฎหมายยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะครับก็จะมี พระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์นะซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ย ก็เป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะตกลงจะต้องยื่นในกฎหมายข้ออะไร ผมจำได้ว่าตอนนั้นทาง คุณหมอท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ละอาจารย์อะไรนะนึกไม่ออกละนานมากแล้วนะฮะเขาก็ยื่นยื่นผ่านแพทยสภา
ค่ะ
ยื่นผ่านแพทยสภาแพทยสภาก็เอาไปวนๆดูอยู่ ไปคุยด้วยความงงๆเนื่องจากว่าเอ๊ะหลักสูตรแพทยสภาก็ไม่เคยมีการสอน เรื่อง Chiropractic ใช่ไหมครับก็เลยงงไปนะฮะก็ก็เลยผ่านไปหลายเป็นร่วมร่วมสิบปีไม่มีคำตอบจากสวรรค์ ใช้คำนั้น
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นของกึ่งเถื่อน กึ่งเถื่อนหมายถึงว่าเอ่อทางเราเนี่ยก็ยังไม่ได้รับรองใช่ไหมครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ถามว่าผิดกฎหมายไหมตอนนั้นก็กึ่งผิดกึ่งถูกเพราะว่าตอนนั้นโรคศิลป์บอกว่าจะต้องไปทำอะไรบางอย่าง กับร่างกายคน โดยการทิ่มโดยการแทงคุยง่ายถ้าไม่เจาะเลือดออกมาหรือไม่เอาเข็มทิ่มเข้าไปก็ถือว่าทำได้ แต่ตอนพระราชบัญญัติใหม่ออกมาเมื่อปีสองห้าสี่สอง ตอนเริ่มเข้าข่ายละเพราะการประกอบโรคศิลป์หมายถึงการที่จะไปกระทำหรือมุ่งหมายจะกระทำ นะรวมทั้งการส่งเสริมคุ้มครองเพราะโอ้โหนั่นทุกทุกอย่างเข้าหมดเลย นั่น Chiropractic ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใช้ การ มือในการปรับโดยที่ไม่ใช่เข็มอะไรแทงเลยก็กลายไปจะต้องไปเข้าข่ายกฎหมายด้วย ก็เลยมีการยื่นไปใหม่อันนี้ความเป็นมาคร่าวๆนะครับแต่ท่านผู้ชมฟังอย่าสงสัยว่าว่า Chiropractic คืออะไร
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหญิงเล่าให้ฟังนิดนึงที่ว่ามันเป็นยังไงไอ้ Chiropractic เนี่ยมันหมายความว่ายังไง
ไคโรแพรกติกเป็นศาสตร์ที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะร้อยร้อยกว่าปีแล้วที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยดรดีดีพาร์เมอร์เป็นผู้คิดค้น
ค่ะ
ดรดีดีพาร์เมอร์นี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
เป็นคนอะไร
ค่ะ
เป็นคนชาวอเมริกันค่ะชาวอเมริกันค่ะ
อเมริกัน
ก็ปัจจุบันนี่ไคโรแพรกติกก็มีการค้นคว้าวิจัยค่อนข้างที่จะเยอะ ก็มี research ขึ้นมาในส่วนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็องค์การอนามัยโลกก็รับรองรับรองในในในศาสตร์ตรงนี้ด้วย มันจะเป็นศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องกายวิภาคหลักๆอะค่ะ ก็จะดูในเรื่องของโครงสร้าง ในเรื่องของกระดูกสันหลัง
ค่ะ
เส้นประสาท กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น เนื้อเยื่อที่เกี่ยวข้องในโครงสร้างร่างกายของเราอะค่ะ
อืม
โดยที่เราเชื่อว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันสมดุลกัน ในร่างกายของเราก็จะแข็งแรง
ทำงานเอ่อทำงานได้ดีใช่ไหมคะ
ทำงานได้ดีค่ะสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับเวลาเราเป็นนวดแผนไทยอะนะเวลาดัดหลังปั๊บบางทีเออเลอมาเลย
ค่ะ
เลยมาค่ะ
บางคนก็เบาโล่งศีรษะนะครับเพราะฉะนั้นการปรับสมดุลเนี่ยก็จะเป็นแนวทางซึ่งทาง Chiropractic ได้ใช้นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เอ่อเราก็นั่งเล่าให้ฟังคงจะไม่เห็นภาพนะครับ
ไม่เห็นภาพ
ไม่เห็นค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าดีไหมครับคุณหญิง
ค่ะ
ค่ะ
พาไปดูสถานที่จริง ที่ทดลองรวมทั้งคุณหมอที่ดูแลเรื่องนี้อยู่เราเรียกว่าคุณหมอตามภาษาไทยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าด็อกเตอร์แต่ว่าไม่ใช่นายแพทย์นะฮะไม่ใช่นายแพทย์ถ้าแปลเป็นไทยไม่ใช่นายแพทย์แต่เป็นด็อกเตอร์
ค่ะ ค่ะ
Doctor of Chiropractic
ใช่ค่ะ
หลักสูตรเป็นยังไงเดี๋ยวก็คงจะไปเล่าอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าทำกันยังไงของจริงนะครับเชิญท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ณหน้างานของงานไทยเที่ยวไทยนะครับครั้งที่ยี่สิบนะครับเที่ยวคุ้มส่งท้ายปีนะครับซึ่งจัดณเมืองทองธานีนะครับฮสามและสี่วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าห้าสาม นี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะ หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะงานไทยเที่ยวไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องสุขภาพกับรายการเราด้วยนะครับ นะการเที่ยวก็เป็นอย่างหนึ่งของการพักผ่อนหย่อนใจทำให้มีสุขภาพดีขึ้นแต่ที่แน่ๆนะครับในงานเนี่ยเรามีในเรื่องของการบำบัดรักษาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่าครับไปครับ ตามมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็ยืนอยู่ณหน้าบูธของคลินิกนะครับ dspine Chiropractic นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับทางคุณบรรณรักษ์นะครับธีรมงคลนะครับ ซี อี โอ ของคลินิก dspine นะครับเดี๋ยวเออไม่ทราบว่า Chiropractic เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ไคโรแพรกติกเป็นการแพทย์ทางเลือกศาสตร์หนึ่งอะนะคะเป็นการแพทย์ทางเลือกที่องค์การอนามัยโลกรับรอง
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้เป็นการแพทย์ทางเลือกที่เพิ่งเกิดขึ้นอะนะคะ เกิดขึ้นมาร้อยกว่าปีแล้ว แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็ได้เข้ามาในประเทศไทย นี่ไคโรแพรกติกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์การแพทย์ทางเลือก โดยที่เราใช้วิธีการจัดปรับกระดูกนะคะ เราจะดูแลในเรื่องของโครงสร้างร่างกายของเรา ก็คือดูแลในเรื่องของกระดูกสันหลัง แล้วก็ระบบประสาทในกระดูกสันหลังอะค่ะ ดูในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะการเชื่อมต่อในเรื่องของระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อ ระบบกระดูกสันหลัง ให้มันทำงานเข้าด้วยกันได้อย่างดีอะค่ะ ก็ตั้งแต่ในวัยเด็กจนกระทั่งถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยร่างกายเราขยับขับเคลื่อนได้ใช่ไหมคะด้วยระบบประสาทซึ่งคำสั่งจากสมองเนี่ยก็จะส่งมาอยู่ในกระแสของระบบประสาทของเราแล้วก็ระบบประสาทของเราทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในกระดูกสันหลังอยู่ในไขสันหลังของเรานะคะดังนี้เนี่ยการที่เราดูในเรื่องของระบบโครงสร้างที่ดีแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะทำงานได้ค่อนข้างจะดีร่างกายเราก็จะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็นโรค ไม่เจ็บป่วย ค่ะ